สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าเดชเหมือนเดิมนะครับวันนี้น้าเดชก็มาคุยเรื่อง ของคุณลุงนะวันนี้มีเรื่อง หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ ภาษีนะภาษีเมื่อวาน มีเจ้าหน้าที่สรรพากรก็มาที่บ้านลุงนะครับมาคุยเรื่องของ ภาษีว่าลุงจะต้องเสียภาษีเพราะลุงมี รายได้เข้ามานะครับเรื่องก็ มาจากพี่อุ๊บบอกว่าลุงมี เป็นล้านเป็นเลข7หลักเขาว่างั้นว่าเป็นเลข7หลักทีนี้สรรพากรมาเลยมาตรวจมาถาม มาคุยกับคุณลุงว่าเป็นไงจริงไหมตามที่เขาก็บอก ลุงบอกว่าไม่จริงไม่จริงลุงได้เงิน ประมาณหลักหมื่นเองประมาณนั้นหลักหมื่นเอง ก็ได้ไม่กี่หมื่นเขาว่าไปทางนั้นเดี๋ยวสรรพากรเขาก็จะมาคุยเองอย่างนั้นลุงก็ บอกว่าเนี่ยรายได้มีไม่เท่าไรดีนั่นอันนั้นสรรพากรก็จะตรวจสอบ สรรพากรก็บอกว่ารายได้มาจากไหนบ้างรายได้มาจากไหนบ้างก็รายได้ก็มาจาก ส่วนแรกสรรพากรบอกว่ารายได้ที่มาจากการออกงานตอนนั้นลุงออกงานตอนนั้นลุงเริ่มจะมีชื่อเสียง เริ่มออกงานค่าใช้จ่ายของผู้จัดงาน ที่เขาจ้างลุงประมาณนั้น แล้วก็รายได้ที่สองมาจากไหน เงินบริจาคหรือเงินให้ของแฟนคลับที่ว่าแฟนคลับเขาโอนมาให้เข้าบัญชีของลุงนะครับแล้วก็เป็นเงินที่ รับเงินสดด้วยเงินสดก็ต้องคิดเหมือนกันนี่สรรพากรก็ตรวจสอบเขาเก่งสรรพากร เขาเก่งเขารู้ว่าเงินเข้าเงินออกไงให้เงินสดหรือให้เช็คอะไรเขารู้ไปตรวจกันตรงนั้นนะ ส่วนที่สามมาจากไหนเงินมาจากบริจาคที่เข้าบัญชีของยูทูบเบอร์ แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ทำไงทีนี้ก็โอนเข้าบัญชีลุงอีกทีนึงอันนี้ที่เงินที่เขาให้มานะที่ว่าแฟนคลับเขาให้มา มีเงินอยู่ประมาณ3ส่วนนี้ ที่ลุงจะต้องจ่ายภาษีอันนี้ก็ดี ดีเหมือนกันที่เขามาบอกว่าเก็บภาษีถ้าเกิดว่าเขามาเก็บทีหลังช่วงที่ว่าเราไม่มีตังค์ยุ่งเลย นี่ก็ต้องดูกันว่า เขาเก็บภาษีกันยังไงนะเห็นว่าภาษีนี่เขาเก็บกัน ประมาณรายได้นะประมาณ 150,000 ขึ้นไปต่อปีต่อคนถ้าไม่เสียไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะสมมติว่าเรามีลูกเรียนหนังสือนี่ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งก็หักกันไปตามส่วนตรงนั้นก็ว่ากันไป ส่วน คุณอุ๊บพี่อุ๊บก็บอกว่าโอ้รายได้ของลุงเนี่ยล้านประมาณนั้นนะแต่จริงเท็จก็ คุยกันอีกทีหนึ่งคุยอีกทีหนึ่ง แล้วก็พี่อุ๊บก็เข้ามาบอกว่ารายได้ของลุงมีอะไรบ้าง ส่วนรายได้ของลุงในประมาณ ว่างานเดินแบบประมาณช่วงเดือนกันยาปีที่แล้วปี63งานเดินแบบก็มีประมาณ 20,000 20,000แล้วก็งานโชว์ตัว งานทอดกฐินนี่ 30,000 30,000มันเป็นแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะหลักหมื่นเป็นเลข6หลักเองไม่ถึง7หลัก แล้วก็ต่อมา เดือนตุลานี้งานร้องเพลง แต่คลองสานน่าจะเป็นกรุงเทพแต่นี้นะ 40,000 โดยประมาณ 40,000 แล้วก็ปลายเดือนน่าจะปลายเดือน <coughs> ถ่ายรายการอีก 20,000 ถ่ายรายการอีก 20,000 เพราะของตรงนี้มันเป็นรายการของพี่อุ๊บเขาพี่อุ๊บก็จะรู้รายการว่า ใครให้งานเอางานมาให้จากไหนก็แล้วแต่ก็แกจะรู้ แล้วต่อมาพอเดือนพฤศจิกามีงานอะไรบ้างมีงานร้องเพลงกับ พี่จินตลาพี่จินตลานี่ 50,000 แล้วก็ต่อมางานร้องเพลงที่บางขุนเทียนเท่าไหร่ 30,000 แล้วก็งานพรีเซนเตอร์กาแฟเท่าไหร่ 80,000 แล้วก็ คอลลาเจนพรีเซนเตอร์คอลลาเจน อีก 80,000 แล้วก็ มีถ่าย MV เพลง MV เพลง 20,000 เนี่ยโดยประมาณก็ประมาณอยู่ที่300,000 กว่าหรือประมาณ 300,000 กว่านี่ก็คือ เงินรายได้ ที่ลุงได้นะนี่ตามที่พี่อุ๊บก็บอกมาแต่ว่าตอนแรกแกบอกว่า เงินเป็นล้านมาลุงได้รับเงินเป็นล้านเนี่ยลุงบอกไม่จริงไม่จริงหรอกมันไม่ถึงล้านประมาณนั้นเลยนะถึงแกบอกได้รายการหนึ่งก็ประมาณสัก หมื่นอะไรประมาณนี้ลุงก็บอกนะแต่งั้นก็ชี้แจงกันแหละลุงก็ต้องไปชี้แจงว่าจริงหรือเปล่าแต่นี้เขาก็หา อะไรอะ ที่มาของเงิน สรรพากรก็รู้แหละเหมือนที่เขาแจ้งคร่าวๆนะ แจ้งคร่าวๆว่าที่มาของเงินมาจากไหนบ้าง บางทีเราอาจจะไม่ได้เช็คไม่ได้จดไว้ เงินสดเขาก็คิด ตัวเงินสดเขาก็คิดว่าเรารับเงินสดมาแล้วก็ไปเข้าบัญชี และส่วนเงินที่เข้าบัญชีหรือเงินที่ว่า เขาโอนให้ ทางแฟนคลับเขาโอนให้อันนี้ก็มีเรียบร้อยอันนั้นเขาตรวจสอบได้เรียบร้อย ส่วนเงินที่ เขาไม่ได้เข้าบัญชีเขาให้เงินสดมาอันนี้เขาก็รู้อีกเขาก็รู้อีก สรรพากรเขาก็ไปเช็คกับคนที่ให้อีก เหมือนว่างานที่ว่างานอะไรบ้างอ่ะงานของคุณจินตลานี่จริงไหม 50,000 ให้มาอะไรเนี่ย เขาก็ไปเช็คที่ ต้นขั้วเขาอีกแหละต้นตอว่ามาให้มาจริงหรือเปล่าให้แบบไหนนะ บางงานเดินแบบ 20,000 เนี่ยงานเดินแบบ 20,000 เมื่อเดือนกันยาใช่ไหม เดือนกันยางานเดินแบบ 20,000 งานทอดกฐินงานโชว์ตัวงานทอดกฐินก็อีกเท่าไหร่ 30,000 อันนี้เขาก็ไปเช็คว่า ให้มาเงินสดไหม หรือว่าไงให้กับเช็ค พอเข้าเช็คแล้วก็หรือว่าเข้าบัญชีหรือเข้าบัญชีเลยก็ไปเช็คกันนั้นเขาจะรู้ อันนี้มันมียอดอยู่แน่นอนนะครับมียอดอยู่แน่นอนแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งมาจากไหนอีก เงินอีกส่วนเห็นพี่บอกว่าเงินเป็นค่าทำผมไม่ได้หลายตังค์นะ เงินดูแลทำผม เงินของลุงบ้างอะไรบ้างที่แต่งหน้าทำผมอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะน่าจะประมาณนั้น แล้วค่าเครื่องค่ารถตู้ค่าอะไรอ่ะ ไปมาไปมาตรงนี้โอ้งานเยอะเหมือนกันตรงนี้เห็นว่าเป็นแสนโอ้โหแต่ตรงนี้เห็นว่าพี่อุ๊บก็จ่ายอันนี้ ณเดชน์ก็ไม่ค่อยเข้าใจไอ้ส่วนตรงนี้นะว่ามันจะมีเกี่ยวมาตรงนี้ไหมเห็นว่าต้อง200,000 กว่าเนอะ200,000 กว่าเป็นงานเดินทางด้วยเดินทางมาที่นี่ที่กกอก ค่าน่าจะเป็นค่าเครื่องบินหรือค่าโดยสารค่านู่นนี่นั่น ก็หลายครั้งที่เดินมาโอ้ตรงนี้ก็ อีกส่วนหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปรวมกับเงินภาษีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจแต่น่าจะไม่รวมนะเงินตัวนี้เห็นว่าพี่ยุบก็จ่ายไปอ่ะ พี่ยุบก็จ่ายให้ คิดว่าอย่างนั้นนะอดีตก็อดีตว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าเห็นพี่ยุบบอกว่าแกจ่ายให้ตรงนี้คือไม่ได้หักเลยเลยจ่ายเลย แต่ก็ไม่แน่ใจนะอดีตไม่แน่ใจว่ามันเข้าไปรวมว่าเป็นรายได้หรือเปล่า แต่ที่เงินเป็นรายได้เนี่ยก็ส่วนของเนี่ยส่วนของที่ว่างานเดินแบบที่ว่าเขาให้มาให้กับลุงพลลุงเลยอ่ะให้มากับลุงเลยตรงเนี้ย จะเป็นที่ว่าเป็นรายได้20,000 30,000 50,000ก็ว่าไปที่พี่จินตราก็50,000ที่กาแฟเท่าไหร่กาแฟนี่ 80,000อันเนี้ยคอลลาเจนก็ 80,000อะไรนี้ไอ้ส่วนเนี้ยอ๋อเขาต้อง เก็บภาษี ถ้าถึงนะถ้าถึงว่าปีหนึ่งได้รายได้ เท่าไหร่150,000ขึ้นไปอ่ะถ้า150,000ถ้าอยู่ที่150,000ก็ไม่ต้องแต่ถ้า150,000ขึ้นไปสักบาท2 บาท100 บาทอะไรเนี้ยก็ ส่วนนั้นเสีย200,000 300,000ตรงนั้นเนี่ยเสีย จ่ายเลยทั้งนั้นว่ากันไปกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ยูทูบเบอร์ที่ว่าเขาไปเช่าบ้านอ่ะเช่า กระต๊อบเนี่ยเรียกอะไรนั่นเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจไม่แน่ใจนั่นแหละเห็นเขาบอกว่า ต้องเสีย ภาษีหรือเปล่าซึ่งเป็น เพราะยูทูบเบอร์เขามาทำ YouTube เนี่ยใช่ไหมเขาจะมีรายได้นะวันนั้น มีรายได้เท่าไหร่นี่ก็ต้องมาชี้แจงกับ สรรพากรจะต้องไปเสียภาษี ไอ้เรื่องที่ว่าเขาเรื่องที่ว่าเขาให้เช่าหรือว่ายังไงเนี่ยไอ้นั้นก็ต้องไปคุยกันเองณเดชน์เขาว่าก็คุยเองณเดชน์จะไม่คุยเรื่องนี้ นั้นก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าที่ดินที่ว่าเขาให้มาอยู่อาศัยแล้วเราไปให้เขาเช่าอย่างเนี้ย มันเข้าหลักเกณฑ์อะไรไหมหรือยังไงก็ว่าเองตรงนั้นแต่ยูทูบเบอร์มีรายได้เท่าไหร่ ต้องไปคุยกับ สรรพากรเพื่อที่จะ จ่ายภาษี ถ้าคนอยู่นอกพื้นที่ก็อาจจะมาจ่ายภาษีที่กรุงเทพอะไรก็ว่าไปก็มีบางคนก็มาจากกรุงเทพ หรือมาจากต่างจังหวัดเขาก็ไปแหละไปเสียภาษีรายปีของเขา ประมาณก่อนมีนาไงนะต้องเสียก่อนเดือนมีนาให้เสร็จก่อนเดือนมีนา ไปยื่นเรื่องเสียภาษีกับเขา นั้นก็เป็นเรื่องของ การเสียภาษีของผู้ที่มีรายได้ลุงก็มีรายได้ ลุงก็มีรายได้ พอลุงมีรายได้ปั๊บภาษีเนี่ยพอ เรามีรายได้ปั๊บเนี่ยภาษีต้องเสียทันทีนะ ก็โชคดีนะโชคดีนั่นเองว่าโชคดีที่ว่าเขามาเก็บตั้งแต่เนิ่นๆบางทีเขาไม่เก็บนะบางทีเขาไม่เก็บแต่พอเราไม่มีตังค์นี่เขามาเก็บก็มีนะบางคนอ่ะบางคนมีชื่อเสียงมีเงินทองเยอะแยะมากมาย ตอนมีชื่อเสียงนี่เขาไม่เก็บนะแต่พอเราเงินเราจักอยากไม่ค่อยมีแล้วเขาก็มาเก็บ ตอนนั้นก็เราไม่มีเนี่ยแต่ยังไงก็ต้องจ่ายเขาอะต้องจ่ายเขา ภาษีไม่เยอะไม่เยอะปีไม่เยอะ ปีนึงคิดว่ารายได้ ไม่เยอะดอกยิ่งถ้า คนที่มีภาระเช่นว่ามีภรรยาด้วยมีลูกด้วยเรียนหนังสือด้วยหักไปเท่าไหร่ผมว่ามีลูกก็หักไปเท่าไหร่ กี่หมื่นอะไรก็ว่านไปก็มันจะลดลงลดลงจนว่าบางทีก็ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายเพราะมันไม่ถึงอ่ะพอหักลบแล้วมันไม่ถึงกับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอ่ะ เหมือนว่าภรรยาเอามีภรรยาเอาหักค่าภรรยาอีกเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นอีก ซื้อบ้านเนี่ยซื้อบ้านทีก็มีรถอีกอะไรเงี้ย ก็มันลดไปเขาลดไปตามส่วนอ่ะต้องไปดูรายละเอียดของเขานั่นเด็กก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่แต่ลุงพลถ้าลุงพลลุงจ่ายจะไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่ ไม่มาก ไม่มากก็ไม่ถ้าว่าสมมติเราจ่ายสมมติเราจ่ายภาษีเนี่ยเราจ่ายไปเกินเนี่ยเขาจะคืนให้อีกสมมติเราจ่ายทาง ออนไลน์เนี่ยเราจ่ายไปทางออนไลน์เราถ้าเราไม่ไปจ่ายที่สรรพากรนะเดี๋ยวนี้ก็จะจ่ายทางออนไลน์กันเยอะ ถ้าว่าเกิดว่ามัน เงินที่เราจ่ายไป มันมาก เขาก็จะคืนให้บางคนได้รับเงินคืนเป็นพันนะแต่ภาษีก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ตังค์ภาษีไม่กี่ตังค์น้อยแต่เราก็ต้องจ่าย มันคนทั่วไปเขาก็จ่ายภาษีทางอ้อมมันเราไปซื้อของน้าเดชก็ต้องจ่าย มันนั่นไหนไปซื้ออะไรก็ได้ของกินของใช้ตามห้างอะไรน้าเดชก็ต้องจ่ายภาษีเขาเรียกภาษีทางอ้อมมันเราไปซื้อของ ตามร้านไม่ว่าเป็นอะไรก็เครื่องรถยนต์อะไรพวกนี้นะ 3,000 4,000 5,000เขาออกใบเสร็จมานั่นเนี่ยต้องจ่าย เขาเรียกที่เป็นค่าเวกอะไรนั่นน่ะภาษี 7% นั่นแหละเราต้องจ่ายภาษีทางอ้อมนั่นภาษีทางอ้อม เราต้องจ่ายทุกคนเวลาเราซื้อของเราต้องจ่าย เป็นธรรมดาเราต้องจ่ายก็มีเรื่องเนี่ยเรื่องของลุง ว่าสรรพากรเข้ามาเมื่อวานนั่นแหละเมื่อวาน จ่ายเรื่องเสียภาษีมาคุยกันเนี่ยก็มาคุยกันก็ดีเลยก็ได้มาคุยมาหารือมาปรึกษากันว่าจะ ยังไงเสียยังไงจ่ายยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องดี ลุงก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องนี้ลุงก็จ่ายอยู่แล้วไม่มีปัญหา <laughs> ลุงมีตังค์อยู่แล้วไม่มีปัญหาเขาก็มาคุยมาทำให้ถูกต้องอ่ะทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้อง ก็ นั่นแหละเราก็จ่ายตามที่เขาบอกไม่มีปัญหาอะไรนะนี่เรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยเรื่อง จริงๆเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกคือเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะเรานะเราก็ทำหน้าที่ของเราเราก็ไปจ่ายภาษีแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะนั่นเด็กก็เนี่ยนั่นเด็กก็มีเรื่องที่จะมาอัปเดตวันนี้นะ ก็ขอฝากไว้นะครับเรื่องภาษีเราต้องจ่ายเลยแหละใหญ่ก็เป็นภาษีทางอ้อมมั่งภาษีทางอ้อมเราจ่ายทุกวันถ้าเราไปที่ตลาด ซื้อของจับจ่ายใช้สอยนี่ภาษีทางอ้อมเราจ่ายทุกวันเลย 7% ถ้าซื้อของ100 กว่าบาทขึ้นไปก็จ่ายแล้ว7 บาท 7% 9 เวก9อะไรพวกนี้ 7% ถ้า200ก็7 2 14 14 บาทแล้วเราต้องจ่ายแล้วนะเราต้องจ่ายทุกคนต้องจ่ายภาษีไม่ว่าทางตรงทางอ้อมต้องจ่ายทั้งนั้นนะ เนี่ยน้าเดชก็มาอัปเดตเรื่อง ใกล้ตัวเรื่องใกล้ตัว ครับนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ